Mechanical Keyboard มีไฟ backlight สวยงาม Hot Swappable ถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้ ลองมาฟังเสียงกันดูสักหน่อย กดได้หลายปุ่มพร้อมกัน ถูกใจคนเล่นเกมอย่างเรา และนี่คือคีย์บอร์ดจากแบรนด์ Machenike รุ่น K ห้าร้อย เก้าสิบสี่ ปุ่ม เป็นคีย์บอร์ดแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แป้นพิมพ์ภาษาไทย มีไฟ backlight RGB ยี่สิบ แบบ เปลี่ยนได้ แปด สี สามารถเพิ่มหรือลดความเข้มของแสงได้ ไฟทะลุทุกตัวอักษร สวยงามตามที่เห็นเลยครับ นอกจากนี้ยังสามารถโหลด driver มาตั้งค่าเพิ่มเติมได้อีกมากมายในคอม อย่างที่เห็นอยู่คือผมเซตให้เล่นตามเสียงเพลงในคอมครับ หรือจะเซตทีละปุ่ม เลือกทีละสี จัดการได้อย่างอิสระตามต้องการ ตั้งปุ่ม macro ได้ มาพร้อมกับขาตั้งหนึ่ง step สายสัญญาณหัว Type C ตอบสนองกับการพิมพ์สัมผัสระยะห่างและน้ำหนักของปุ่ม ถือว่าทำมาได้ดีเลยครับ ภายในกล่องจะมีสายสัญญาณมาให้ หนึ่ง เส้น คู่มือการใช้งาน หนึ่ง เล่ม คีมดึงสวิตช์และ keycap และอะไหล่สวิตช์อีก สอง ตัว สามารถเปลี่ยน keycap หรือสวิตช์ได้ด้วยตัวเองง่ายๆเลยครับ ขนาดประมาณ สามสิบห้าคูณสิบสองจุดเจ็ด เซน น้ำหนักประมาณ หกร้อยยี่สิบห้ากรัม ถือว่าเป็น Mechanical Keyboard ที่น้ำหนักเบา พกพาได้สะดวก แถมมีไฟ backlight สวยงาม และถ้าเพื่อนๆสนใจกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าสินค้าด้านล่างซ้ายมือเลยครับ